เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมาพูดถึงหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิธีการจัดการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้กันค่ะ ข้อแรก คนเราจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตซะก่อน แล้วจึงตั้งเป้าหมายการเงิน ไม่ใช่เอาเป้าหมายการเงินเป็นที่ตั้งนะคะ เราต้องการชีวิตแบบไหนอย่างไร เมื่อรู้แล้วจึงค่อยมาดูว่า แล้วรูปแบบชีวิตของเราที่อยากได้นั้น จำเป็นจะต้องใช้เงินสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อสอง สำหรับคนที่เป้าหมายไม่ชัดเจน เงินก็ยังเป็นส่วนสำคัญและก็เป็นเครื่องสนับสนุนชีวิตอยู่นะคะ ในหัวข้อนี้เขายังแบ่ง เอ่อ เป้าหมายการเงินพื้นฐานออกเป็นสี่ข้อย่อยๆค่ะ ข้อแรก มีรายได้เพียงพอกับปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ข้อที่สอง เติมเต็มความสุขได้ตามฝัน ข้อที่สาม พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และข้อที่สี่ มีความมั่นคงพอที่จะดูแลตัวเองได้จนวาระสุดท้าย พอมาถึงในส่วนของบทที่สามนะคะ เขาจะพูดถึงว่าถ้าจะบริหารการเงินให้ประสบความสำเร็จจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะต้องมีสภาพคล่อง ซึ่งหมายถึงมีกินมีใช้เหลือเก็บอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือน และก็จะต้องมีความมั่งคั่ง ก็คือสภาพคล่องที่สะสมในรูปแบบของทรัพย์สินต่างๆค่ะ ข้อที่สี่ แนวทางการบริหารการเงินให้มีสภาพคล่องอย่างง่ายๆนะคะ อันนี้เขาก็บอกแนวทางเอาไว้ว่าเราจะต้องหักออมก่อนใช้จ่าย แล้วก็อาจจะสะสมเศษเหรียญหรือว่าเก็บเงินหยอดกระปุกค่ะ หรืออาจจะตั้งกฎเป็นการหักภาษีฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตนเองนะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราอยากจะดื่มกาแฟ ถ้ากาแฟแก้วละ หนึ่งร้อย บาท เราจะต้องหักภาษีจากกาแฟแก้วนั้นเอาไว้ สิบ บาทสำหรับเป็นเงินออมค่ะ โอ้ วิธีนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของเนื้อหาบทที่ห้านะคะ ก็จะพูดถึงให้เราแบ่งเงินออมออกเป็นสามตะกร้านะคะ ตะกร้าสำรองฉุกเฉิน อันนี้คือตะกร้าที่หนึ่ง ตะกร้าสำรองมีไว้ทำไม ตะกร้านี้เป็นแหล่งเงินสำรองเผื่อไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงิน เช่น ตกงาน ได้รับค่าจ้างล่าช้า หรือว่าเจ็บป่วยอย่างนี้เป็นต้น ส่วนตะกร้าที่สองนะคะ ตะกร้าที่สองเป็นเรื่องของเงินเกษียณรวย ตะกร้านี้แบ่งเป็นแหล่งสะสมเงินสำหรับไว้ใช้ยามเกษียณจากการทำงาน เน้นทยอยสะสมและก็ลงทุนในเครื่องมือ อย่างเช่นอาจจะเป็นพวกกลุ่มตราสารหนี้การเงิน ใช้วิธีการลงทุนแบบเรียบง่ายแต่ก็ไม่ซับซ้อนนะคะ และหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงตะกร้าที่สามคือตะกร้าเงินเกษียณเร็ว ตะกร้านี้เป็นแหล่งเงินที่จะนำไปลงทุนในทรัพย์สินที่จะทำให้เอ่อเกิดกระแสเงินสดเพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ทำให้หมดกังวลเรื่องการเงิน แล้วก็เอ่ออาจจะได้เงินส่วนนี้ก่อนเกษียณอายุจากการทำงานด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ แง่คิดของหนังสือเล่มนี้ยังพูดไปถึง เอ่อ ข้อที่หก สาเหตุที่ทำให้เป็นหนี้ก็คือใช้จ่ายเกินตัว อุปถัมภ์ผู้อื่นจนเกินกำลังของตัวเอง แล้วก็บางคนก็เกิดจากการลงทุนผิดพลาดค่ะ ข้อคิดที่เจ็ด ฝันอยากได้อะไรต้องมีแผนพิจารณาจากปัจจัยเหล่านี้ เช่น ความจำเป็น ความเหมาะสมในการใช้งาน หรือว่าสภาพคล่องจากการซื้อการเป็นเจ้าของอย่างเช่นรถ ซื้อรถมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามมา พวกน้ำมัน พวกค่าซ่อม พวกค่าประกันอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อคิดที่เจ็ด ต้องรู้จักการบริหาร เอ่อ ภาษีนะคะ อ๋อ ข้อคิดที่แปดสิ ข้อแปด ต้องรู้จักการบริหาร บริหารภาษีนะคะ เราต้องศึกษาเกี่ยวกับเงินได้ การหักภาษี แล้วก็การลดหย่อนต่างๆ ข้อคิดข้อที่เก้า รู้จักการลงทุนในช่องทางต่างๆ เช่น เงินฝาก สลากออมสิน พันธบัตร หุ้นกู้ ประกันชีวิต กองทุนรวม หุ้นสามัญ หุ้นสหกรณ์ บ้าน ที่ดิน ทองคำ ของสะสม แบบนี้เป็นต้นจ้ะ และหนังสือก็ยังปิดท้ายด้วยข้อคิดข้อที่สิบนะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมีรายได้หลายทางค่ะ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วได้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินเยอะมากๆเลยค่ะ สรุปนะคะ ข้อคิดที่ได้ก็คือ หนึ่ง เราต้องมีเป้าหมาย สอง อ่า พอมีเป้าหมายแล้วก็จะต้องรู้จากพื้นฐานของเงิน ข้อสาม การบริหารจัดการเงิน ข้อสี่ แนวทาง อ่า ทำให้เงินมีสภาพคล่อง ข้อห้า การแบ่งเงินออมออกเป็นส่วนๆ ข้อหก สาเหตุที่ทำให้เป็นหนี้ ข้อเจ็ด ต้องมีการวางแผน ข้อแปด รู้จักบริหารจัดการภาษี ข้อเก้า รู้ช่อง ช่องทางในการลงทุน และข้อสิบ หารายได้เพิ่มช่องทางอื่นๆค่ะ ข้อคิดที่ได้ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดที่ดีมากแค่ไหน ถ้าเราไม่ได้นำสิ่งนั้นไปประพฤติปฏิบัติตาม ก็ไม่เกิดผลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้แนวคิดจากเอ่อหนังสือดีๆเล่มนี้ก็สามารถนำไปปฏิบัติตามได้ค่ะ และถ้าใครชอบช่องทางในการพัฒนาตนเองแบบนี้ ครูเก๋ลงคลิปไว้ทุกวัน สามารถกดเข้ามาฟังได้ และขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยการกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ